สวัสดีครับผม วันนี้พบกับ เอเดนหรือนโมนะครับ เอเดนชื่อ เป็นชื่อที่ถูกผลักมาจนกระทั่งได้ชื่อเอเดน ถูกสิ่งต่างๆผลักมา และชีวิตก็ถูกอะไรต่างๆผลักมา จนกระทั่งวันนี้เนี่ยนะ อยากจะนำเสนอหัวข้อ หัวข้อว่า อืม ข้อแรกก็คือ ความรักนะครับ ความรักที่แท้ที่เราจะปลูกสร้างขึ้นมา ในชีวิตจิตใจของเรา แล้วก็ มันจะเป็นความรักที่มีปัญญา ตามชื่อช่องที่ว่าชื่อช่องก็คือ อ่า นโมเอเดน อ่า รักสติรู้ มันจะต้องมีรักสติรู้ แต่จริงๆมันจะต้องนำหน้าด้วยความรักนะครับ ทำไมจะต้องเป็นรักแล้วก็สติรู้เราผ่าน ช่วงเวลาที่เป็นวิกฤตเป็นอย่างมากประเทศไทยกำลังจะผ่านพ้น ขอแสดงความยินดีกับหลายๆคนที่ ผ่านมาถึงจุดนี้แล้วก็กำลังจะก้าวไปด้วยกัน เรากำลังจะผ่านพ้นวิกฤตที่เลวร้ายไปด้วยกันนะครับ ทีนี้เนี่ย ว่าด้วยความรักทำไมเป็นสิ่งสิ่งเดียวแล้วก็เป็นสิ่งแรก ที่ จะนำพาให้ เราไปถึงทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ว่าทำไม มันจะต้องมี มีสติ แล้วก็สติจะนำซึ่งปัญญา สติมาก่อน ถ้ามีสติก็จะมีปัญญา แต่หลายๆคนก็จะเข้าใจในสิ่งนี้ แต่เราก็ต้องมาฝึกกันนะครับ ผมจะยกตัวอย่าง ในเรื่องของ การที่ ใครได้รับเงินเยียวยา ทำไมไม่ได้รับเงินเยียวยา ทำไมได้รับเงินเยียวยาตามสิ่งที่ผมสังเกตเห็นนะครับ สังเกตเห็นประเทศไทยนะครับ แล้วก็สังเกตเห็นคนคนรอบข้างตามภาษาของคนที่ เป็นยังไง เป็นคนที่สังเกตสิ่งต่างๆ เพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับคนเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะครับ เราก็จะเจอว่า ถ้าเรารู้จักความรักที่แท้จริง ซึ่งต้องเริ่มต้นด้วยการรักตัวเอง แล้วก็ต้องรักตัวเองให้เป็นนะครับ เราจะต้อง ถ้าเรามีสิ่งนี้เราจะทำอะไรก่อน เราจะต้องให้สิ่งที่มีคุณค่ากับตัวเราเองก่อน นั่นคือ ถ้าเราศึกษาดูนะ ปกติก็จะมีครูมากมาย อย่างเช่นครูสอนเรื่องกฎแรงดึงดูด สอนเรื่องกฎจักรวาล สอนเรื่องธรรมะ สอนเรื่องความเป็นจริง หรือว่าเป็นปัญญา เป็นสติ เป็นสิ่งที่จะเอามาใช้ได้ เพื่อให้เราจะพ้นหรือข้ามพ้นความทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นศาสดา หรือว่าเป็นพระโพธิสัตว์ หรือว่าจะเป็นอาจารย์อะไรที่จะนำพาชีวิตนะครับ ที่จะโค้ชให้ชีวิตเราเจริญเติบโตขึ้นมาเนี่ยนะครับ เอ่อ ก็ จะ สอนในเรื่องของความรักที่มันเป็นความรักที่บริสุทธิ์ เป็นความรักที่แท้ ซึ่งการที่เรามีความรักที่แท้ที่บริสุทธิ์ มันจะมีได้ เราจะต้องมีทัศนคติที่ยังไงครับ ที่ต้องเป็นบวก ที่ต้องเรียนรู้ เรียนรู้ว่าอะไรก็พัฒนาให้ดีขึ้นได้ ความรักก็พัฒนาให้เติบโตดีขึ้นได้ แล้วก็ทัศนคติการที่มันจะต้องคิดเป็นบวก คิดถึงว่าสิ่งอะไรต่างๆจะงอกงาม งอกงามจากหัวใจของเรา แล้วก็งอกงามไปสู่ผู้คนทั้งหลายนั้นนะครับผม เราก็จะพัฒนาตัวเอง จากเหตุการณ์โควิดเนี่ยผมได้รู้อะไรเกี่ยวกับ คนที่จะโชคดีนะครับ ทำไมบางคนได้เงิน อันนี้มัน เอ ไอ เป็นผู้ เอ ไอ เป็นผู้ประเมินนะนะ ว่าใครผ่านเกณฑ์หรือว่าไม่ไม่ผ่านเกณฑ์ มันจะมีคนที่ผมเห็นจะจะใช่เราเห็นเราเห็นว่ามันมีการผมผมไม่ค่อยเสพข่าวเหล่านี้นะ ข่าวทางลบอะที่ว่ามีการฆ่าตัวตายบ้าง ได้เงินล่าช้าก็ฆ่าตัวตายหรือว่าลำบาก หรือว่าบ่นว่าไม่ได้เงินเยียวยา หรือว่าทำไม่เป็นปัญหาของการที่ลงทะเบียนไม่เป็น อะไรเหล่านี้ก็เลยทำให้ตัวเองไม่ได้เงินหรือว่าโชคไม่ดี เจอความเจอการกระทบที่ที่มากเกินไป ถ้าหากว่าไม่ได้รับเงินเยียวยาเนี่ยนะครับ แต่ทีนี้ว่าบางคนที่เข้ามาให้ผมลงทะเบียนให้เนี่ย รวมทั้งหมดก็ประมาณห้าคนที่ลงทะเบียนให้แล้วก็หกคน อีกคนหนึ่งเป็นทบทวนมั้ง ห้าคนที่ลงทะเบียนอีกคนหนึ่งเป็นทบทวน อีกคนหนึ่งเป็นเอ่อให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ มีคนมา คนที่เขาทำไม่เป็น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคนที่คิดทางบวกเนี่ยนะ เขาทำไม่เป็น แต่ว่าเขาพยายามจะมาหาเราอยู่ตลอด ให้เราทำให้นะครับ แต่ทีเนี้ยบางคนก็จะบอกว่าเกรงใจไม่กล้าให้ใครทำให้ หรือเกรงการเกรงใจ แต่ว่าคนที่เขามามาให้ผมทำให้เนี่ยนะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ก็วิ่งมาอยู่ตลอดเนี่ยนะ เขาก็ก็คือเขาดีกับเรา เขามีอะไรเขาก็มาช่วยเหลือมาให้เรากินนะครับ เขาเป็นคนที่เห็นว่าเราช่วยเขาเพราะว่าเขาทำไม่เป็น เออเขาก็เอานู้นเอานี้มาแบ่งให้กิน หรือบางทีเราก็เลยแบ่งให้เขาไป เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีการพึ่งพาครับ ไม่ใช่ว่ามีคนที่มันผมเจอ เขาก็ไม่ใช่ว่า คือจริงๆแล้วเขาในหมู่บ้านนะเขาเป็นคนรวยเพราะเขามีคนมีสมบัติคือมีหอพัก แต่เขาก็เป็นคนจนอยู่ดีเพราะว่าหอพักนั้นเขาก็ต้องผ่อนธนาคารเพราะว่าเอาที่ไปเข้าธนาคารมาทำเป็นหอพักเล็กๆนะครับก็เป็นชาวบ้านธรรมดาซึ่งได้รับผลกระทบนะครับ ก็ต้องไปทำงานโรงน้ำเป็นรายวันนี่แหละแต่ว่าเงินที่ได้จากค่าเช่าเขาก็ไปผ่อนกับธนาคารบางครั้งก็ห้องว่างเยอะเนี่ยนะ ทีนี้สิ่งที่ผมเจอก็คือว่า เขาคิดว่า คนลวกตะอานะที่ได้เขาพูดอย่างนี้คนลวกกับคนอะไร คนลวกกับคน คนรวยเท่านั้นแหละที่ได้เพราะอะไรเพราะว่าเขาคีย์เป็นหรือว่าเขาลงทะเบียนเป็นใช่ไหมเขาก็จะได้ เพราะเขาฉลาดคำว่าหลวกก็คือฉลาดกับอีกคำหนึ่งก็คือรวย การที่รวยก็คือมีโอกาสที่จะเรียนรู้ในเทคโนโลยีแล้วก็จะคีย์เป็นแล้วก็ลงทะเบียนเป็นอะไรแบบนี้นะครับ อืมทีนี้เขาก็กะว่าเขาไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็ลืมคิดจริงๆหลานเขาเล่นเกมอาจจะได้ทีละเป็นพันสองพันผมก็ลืมคิดว่า จะต้องเสนอบอกว่าเขาทำไม่ได้ก็มาให้ช่วยทำให้การที่ทำงานโรงน้ำเนี่ยก็ได้รับผลกระทบ เพราะว่าน้ำถูกสั่งน้อยลงงานก็ลดลงบางวันก็ได้มีงานทำบางวันก็ไม่ได้มีงานทำนะครับ โรงน้ำดื่มเนี่ยนะ มันไม่ใช่แค่ว่าทุกคนเพราะอะไร ทำไมบางวันต้องไม่มี งาน ถ้าน้ำถูกสั่งไปน้อยอะคนทำไมกินน้ำน้อยลงอะคนในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยโรงแรมก็ไม่มีแขกเขาร้านอาหารก็ไม่มีแขกเขาก็ไม่สั่งน้ำ นะครับ แล้วคนธรรมดาอย่างที่เราไม่มีรายได้กันเนี่ยนะครับ ก็จะไม่สั่งน้ำถูกไหมเราก็ไปกดน้ำตู้เอาอย่างเงี้ยแทนที่จะสั่งน้ำที่มันจะเป็นขวด เท ลินง่ายๆมันเป็นขวดก็ไปไปกรอกที่ตู้เอาเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็ประหยัดจำนวนที่สั่งก็ลดลงเขาก็ได้รับผลกระทบ แต่ผลกระทบที่สำคัญที่สุดเนี่ย คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่ผม เคยพูดในปีไหนปี ปีหกสองช่วงเดือนวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ปีหกสองผมจะมีตั้งสามคลิปเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันเป็น เดือนกุมภาแล้วก็เป็นวันแห่งความรักแล้วผมก็พูดถึงหลวงพ่อเรื่องของพ่อดีเนาะแล้วก็เรื่องของทัศนคตินะแล้วผมก็พูดว่า อ่าอะไรที่เป็น ถ้อยคำ แห่งปัญญา หรือว่า the word of wisdom wisdom word the the word of wisdom หรือ wisdom word นี่แหละถ้อยคำแห่งปัญญาคืออะไรกว่าจะได้ถ้อยคำคำนั้น กว่าจะได้ถ้อยคำคำนั้นเนี่ยไม่ใช่ของง่ายที่ผมเล่าเรื่องให้ฟังนะในในคลิปนั้น มันจะเป็นคลิปก่อนหลวงพ่อดีเนาะครับ แล้วยังไงอ่ะ ก็คือได้อะไร ได้คำนี้ของละ ถ้อยคำแห่งปัญญาก็คือคำว่าทัศนคติ หรือ attitude เพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะโชคดีหรือไม่โชคดี อยู่ที่อะไร คำคำนี้ ทัศนคติเขาคิดเป็นบวกว่า เขาจะได้ เขาก็จะวิ่งไปหาคนที่ หรือว่าหาช่องทางที่จะทำยังไงให้เขาได้ นะครับ ถ้าเกิดว่า มีหลายคนถูกตีฟิต อ่า ถูก บอกมาว่าผลออกมาว่าไม่ผ่านเกณฑ์ มีการบอกว่าเป็นเกษตรกรบ้าง เป็นเจ้าของกิจการบ้าง ก็ตอนหลังก็มีการทบทวนสิทธิ์ แล้วก็ผ่านกันเยอะกันแยะ ผมมองจุดนี้ว่าคนใกล้ตัวผมเนี่ยนะ คนใกล้ๆตัวผมเนี่ยนะครับ เขา <laughs> ลืมปิด เขา เอ่อ เป็นคนที่มีทัศเขาเปลี่ยนเป็นทัศนคติบวกมากขึ้นมากขึ้น เขาก็จะพูดซ้ำซ้ำซ้ำให้จิตใต้สำนึกเขาลงไปว่าเงินเข้าแล้วเงินเข้าแล้วอะไรเงี้ย ซึ่งก็มันก็จะทำให้เขาหาทางที่จะทำให้เขาโชคดี ในกรณีต่างๆ ในประตูในประเด็นต่างๆ เขาก็จะมองหามัน ถ้าเรามองทางบวกว่า เราจะโชคดีนะครับ เราก็จะมองหาหนทางอยู่ดี ไม่ว่า situation ไม่ว่าจะสถานการณ์ใดๆนะครับ มันจะเป็นแบบนั้น อืม ทีนี้เนี่ย ในสถานการณ์ที่เป็นลบที่เขาบอกว่าการเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส แทนที่จะกลายเป็น เราได้รับวิกฤต แต่ว่าเราก็ได้รับโอกาสอย่างนั้นแทน วันนี้เนี่ยเรา ผมได้มีคนตัดผมให้ ไม่รู้เป็นยังไงนะครับ วันนี้ตัดผม เขาก็ตัด เขาก็ เรียนรู้การตัดผมนะครับ เรียนรู้ใหม่ๆเนาะ คนตัด เรียนรู้ หมายความว่าเมื่อ เมื่อตอนที่ผมอยู่วัดถ้ำตองอะนะ เดือนกุมภา เขาเราก็กว่าเราจะออกมาหมู่บ้านเราออกไปไม่ได้หรอก เราจะต้องติดรถคนเขาหรือว่าไม่งั้นเราก็ โทรสั่งรถโดยสารนะครับ มันยากลำบาก โทรสั่งแท็กซี่มอเตอร์ไซค์หรืออะไรก็แล้วแต่ นั้นเราก็ไม่ได้ตัดผมหรอก แต่ว่าเขาก็ใช้กรรไกรธรรมดานี่แหละตัดแล้วก็เป็นทรงออกมาดี ไม่ใช่ปัตตาเลี่ยนนะ เขาก็ไม่ได้เรียน ตอนนี้เขาเริ่มเรียนรู้ตัดบ่อยๆครั้งแล้วเขาก็เป็น เนี่ยผมก็ขอโฆษณาเขาหน่อยคุณพรวดีนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยู่เชียงใหม่ก็สั่งไปตัดที่บ้านได้ เพราะว่าตอนนี้ เริ่มจะเป็น ตัดผมให้คน ที่ที่สั่งไปที่บ้านนี่นะครับ ถ้า ถ้าเช่นไปร้านก็ยังไงอะหา หาที่จอดรถยาก หรือว่าต้องไปรอคิว ก็ อยู่เชียงใหม่ก็ เม้นมาก็ได้ หรือว่าจะให้เบอร์เขา เบอร์เขาที่ช่างตัดผมนะครับ เบอร์อะไรช่าง ช่าง เบอร์อะไร เบอร์
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
สามหกสาม
สามหกสาม
เก้าห้าสองสี่
เก้าห้าสองสี่นะครับ ก็จะมี ถ้าเชื่อว่านะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดมาจาก เขาทำด้วยใจรัก ทำด้วยหัวใจเนี่ย คุณสั่งได้นะครับ อันนี้พรสวรรค์จริงๆ เพราะว่าเดิมไม่ได้เรียนมาและนี่นี่เพิ่งจะมาเรียน แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะเป็นช่างประจำตัว แล้วผมก็จะเป็นอะไร ผมก็จะเป็นหุ่นนะครับ แล้วเขาจะทำให้ดีขึ้นดีขึ้นได้ยังไงแต่ละ ครั้งนะครับ ก็สามารถเรียกได้ เพราะว่าทีเนี้ยมันจะดีนะครับ ดีในแง่ที่ไปรอรอช่าง ก็คนคนไปรอช่างที่เดียวกันใช่ไหม คุณก็ต้องออกจากบ้านแล้วก็ต้องหาที่จอดรถด้วย มันก็สะดวก เพราะว่าเนี่ยก็ไปหนึ่งต่อหนึ่งปลอดภัยนะครับ ไม่ได้ต้องไปอยู่รวมกลุ่มกันหลายคนนะครับ อันนี้ก็ขอเอ่อ ฝากสำหรับคนจังหวัดเชียงใหม่หน่อยนะครับผม แล้วก็เรื่องที่ผมเห็น เห็นเรื่องเรื่องทัศนคติเนี่ยนะ มีคนที่ ที่ผมเล่าให้ฟัง ในแง่ที่ประเด็นที่ว่าอะไร ป้าเขาก็ ขอโทษ เดี๋ยวผมจะ ผมจะขอเกริ่นนำอันหนึ่ง ที่เป็นเรื่องของทัศนคตินะ ผมแปลกใจว่าทำไมบางคนเขาอยู่ในเมืองเชียงใหม่ แต่ว่า เนื่องจากว่าอยู่ในเมืองเนาะแต่ว่าก็ก็เรียนจบป หก เท่านั้นเอง แล้วก็อายุเพิ่งจะสามสิบ ซึ่งอายุน้อยกว่าเรามากแล้วทำไมเขาไม่มีโอกาสเรียนแต่ในขณะบางคนเขาอยู่ป่าอยู่เขาโตมากับในป่าเขาก็ไม่มีโอกาสได้เรียนนะครับแต่จริงๆมันไม่เกี่ยวกับ วุฒิ วุฒิการศึกษาผมจะพยายามพิสูจน์ให้คนดูว่าไม่เกี่ยวกับสิ่งที่ สังคมได้สอนเราว่าจะมีวุฒิการศึกษาอะไรแล้วจะทำให้ใครเหนือใครมันอยู่ที่หัวใจมันอยู่ที่ทัศนคติสติปัญญาซึ่งมันมีสองด้านคือสติปัญญาด้านหรือว่าสองมิติ ภายนอกกับภายในนะครับ ถ้าหากว่าเราเปิด โอเพน หรือว่าคิดเป็นบวกเนี่ย ไม่ไม่ดูถูกตัวเองว่าต่ำต้อยด้อยค่าทำอะไรไม่เป็นทำอะไรไม่ได้แล้วก็ขี้เหร่ก็อะไรก็คนอื่นเขาไม่รักเราแล้วก็ยังเราก็ยังไม่รักตัวเองอีกเราก็ยังมาเหยียบย่ำตัวเองอีกไม่ให้โอกาสตัวเองอีก แทนที่เราจะคิดว่าพรสวรรค์ปั้นเองได้ฉันทำได้ทุกอย่างในสิ่งที่ฉัน อยากจะทำมันปั้นเองได้มันเกิดจากความที่ฉันฉันต้องการจะเป็นอะไรฉันก็จะเป็นได้ถ้ามันทำอย่างนั้นนะดังนั้นเนี่ยในแง่ทัศนคติบวกของผมเนี่ยมันไม่ขึ้นกับแวดล้อมภายนอกทีนี้ถ้าหากว่าผมจะพูดในคลิปต่อไปเนี่ยเราจะพูดในเรื่องของความเป็นจริงนะครับเพราะว่า ในเรื่องของสติ ปัญญาที่แท้เนี่ยเราต้องเอาความจริงมาพูดกัน เพราะว่า คือบางครั้งเนี่ยผมจะพูดในเรื่องของ ทัศนคติหรือนิสัยที่มันผิดๆที่สืบทอดกันมาของสังคมไทยหรือว่า โลกฝ่ายตะวันออกแล้วก็ฝ่ายตะวันตกเนี่ยเขามีข้อดียังไงที่เราจะควรจะนำมาใช้เนี่ยนะครับ แล้วทีนี้เราก็มองบอกว่าอ้าวเราพูดด้านลบเกี่ยวกับคนไทยประเทศไทยทำไม แล้วทำไมเราไม่เปิดตาดู ทัศนคติไม่ใช่ปฏิเสธความจริงทัศนคติคิดเป็นบวกไม่ใช่ไม่มองความจริงผมเปรียบเสมือนว่าสมมุติว่าผมรู้ สิ่งที่เป็นลบในตัวเราเพราะว่าเราเป็นคนธรรมดาซึ่งมีทั้งบวกและลบมีทั้งข้อดีข้อเสีย เราเป็นมนุษย์โลกธรรมดามีทั้งสองอย่างอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้เราจะพัฒนาไปสู่ด้านดีได้ยังไง มันก็เหมือนกับว่าเรากำลังจะ ล้างสิ่งที่ไม่ดีออกหรือทำความสะอาดในตัวของเราออกแล้วเราจะไม่รู้จุดนั้นเหรอเราถึงจะล้างได้เราจะไม่รู้ตรงนั้นเปรียบเสมือนบ้านเนี่ยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะไม่รื้อออกมาดูใต้โต๊ะใต้เตียงใต้ต่างไม่ลากออกมาดูเหรอ ว่ามันมีอะไรสมมติว่ามันมีหนูตายคุณจะปฏิเสธความจริงเหรอว่ามันไม่มีฉันจะไม่รับรู้สิ่งทางลบฉันจะไม่รับรู้ ถ้าคุณไม่รู้ว่าหนูตายมันอยู่ที่ไหนคุณไม่มีทางจะเอามันออกไปได้ ถูกไหม เพราะฉะนั้น ความเป็นจริงสมมุติว่าผมพูดทางลบ ความเป็นจริงเกี่ยวกับ ความคิดความเชื่อวิถีนอมทัศนคติค่านิยมอะไรที่ถูกปลูกฝังมาพ่อแม่ปลูกฝังมาหรือว่าทั้งสังคมแบบเจ้าขุนมูลนายแบบวิธีระบบระเบียบวิธีปกครองที่สอน กันมาในประเทศไทยเอาผมจะไม่พูดถึงประเทศไทยก็ได้ต่อไปเราจะไม่พูดถึงประเทศ ที่บางทีเนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่า มันพูดความจริงไม่ได้มันมัน ประเทศนี้พูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ผมจะพูดถึง อุปมาอุปไมยก็แล้วกัน นะครับผม อ่าตอนนี้มันไปประมาณสิบเก้านาทีแล้วเนาะ เพื่อที่อะไรเพื่อที่จะ เปรียบเทียบกับประเทศบางประเทศ ทำไมเขาถึง สามารถที่จะลงทะเบียน เพื่อ จะได้รับสิทธิ์ได้ ทีเนี้ย อ่ะไม่รู้เรื่องสถานะตัวเองเป็นยังไงอ่ะต้องไปจ้างเขาอ่ะต้องฆ่าตัวตายอ่ะ ขีดจำกัด ขีดจำกัดของกรอบของสังคมมีอยู่แล้วแล้วจะมาขีดจำกัดตัวเองให้อยู่ในกรอบนั้นอีกถ้าเรารู้ว่าขีดจำกัดของกรอบสังคมวิธีนอมค่านิยมแบบแผนแพทเทิร์นซึ่งมันจะมาจำกัดให้ตัวเรา ยิ่งโชคร้ายไปกว่าเก่าเนี่ย เราก็ทะลุมันออกไปไม่ดีหรอครับ นะครับ เราก็ ทะลุออกไปโดยที่เราก็ไร้ไร้ขีดจำกัดได้ไหม นะครับอันนี้ผมจะพูดในแง่ที่อืม เราชักชวนว่าเป็นอย่างนี้แต่ว่าทีเนี้ยหลายหลายบางครั้งหลายครั้งเราจะพูดความจริงไม่ได้หรือเราจะพูดเราไม่มีสิทธิ์จะพูดในประเทศนี้ดังนั้นผมจะพยายาม เล่าถึงประเทศบางประเทศยกตัวอย่างชื่อประเทศนี้ยกตัวอย่างประเทศบางประเทศ บางประเทศนี้กันผมจะสร้างประเทศขึ้นมาก็แล้วกัน เพื่อที่ เราจะไม่เอ่ยถึงอะไรเลยเราจะไม่ว่าใครเลยคิดเอาเอง เพื่อที่ เราอยากจะเป็นแบบไหน อ่ะประเทศบางประเทศเอาผมก็จะพูดถึงประเทศทางตะวันตกก็ได้เขาอาจจะมีค่านิยมทางไม่ดีแล้วเราก็ไม่ต้องใช้เราก็เอาไว้เป็นอุทาหรณ์เราก็ไม่ต้องใช้ประเทศแบบนั้นก็ได้หรือประเทศแบบแบบของเราก็ได้ เราก็สมมุติชื่อขึ้นมาก็แล้วกัน เอางี้ก็แล้วกันมันจะได้ไม่กระทบใครทั้งสิ้น ดีไหมครับ ผมก็จะเอ่อเป็น เขาเรียกว่าเป็น introduction หรือว่าเป็นการแนะนำต่อไปเนี่ยผมจะพูดเชิงลักษณะอย่างนั้นเพื่อที่ อะไรก็ตามเอาความจริงมาแผ่เป็นสติเป็นปัญญาเป็นสิ่งที่ผมต้องการก็คือให้ไร้ ขอบเขต unlimit ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ เพราะว่าอย่างตัวผมเนี่ยผมถูกกระทำ อย่างไม่มีที่สุดไม่มีประมาณเหมือนกัน กระทำให้เรา ครอบเราให้เรา ไม่สามารถที่จะเป็นคนได้เนี่ยนะ ประเด็นต่อไปอย่างเรื่องของการที่ ทำไมเขาไม่อยากไม่รู้ว่าทำไมเขาถึง อยากให้เรา ไม่สามารถเป็นตัวของตัวเองไม่มีอิสระเขาครอบงำจิตครอบงำ ไม่ให้เรา มีชีวิตอยู่อย่างคนปกติธรรมดาได้ แล้วเราก็ เพราะการที่เป็นผม ผมจะแหกมันออกไป แหกกรอบที่ ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมสังคมประเพณีหรือว่าใครก็ตามที่เขาจะมากระทำต่อเราเนี่ย ก็ถือว่ามันเป็นโอกาสที่เราจะเรียนรู้แหกมันออกไป เราจะไม่อยู่ภายใต้ สิ่งที่คนอื่นกำหนด ดังนั้นเราก็เลยจะเป็น ชื่อใหม่เราก็เลยถูก ผลักดันมาเป็นอะไรตัว E ตัวแรกเป็น excellent กับตัว D E N เป็นรวมกันเป็น Eden กลายเป็น Eden เนี่ยเป็น Den ก็คือมาจาก Destiny ก็เป็น Excellent Destiny ก็เป็น Eden ซึ่งมันเป็น โชคชะตาที่ Excellent อย่างเงี้ย มันถูกผลักให้กลายมาเป็นอันนี้ ก็เลยกลายเป็นช่องของผมอันนี้ แล้วคลิปต่อไปผมพยายามจะให้เห็น ในสิ่งที่คนมองว่าเป็นมุมมืด แต่ว่าจริงๆแล้วยิ่งมืดยิ่งใกล้สว่าง ฟ้าหลังฝนย่อมสดใส ดังนั้นสิ่งที่ผมเจอมันหนักมากมืดมากเนี่ย แสดงว่าผมต้องไปยิ่งสว่างสุดๆเลยอ่ะ ควรจะเป็นเช่นนั้นไหมครับนะครับ คลิปหน้าผมจะมาแผ่ให้ดูในสิ่งที่ มันไม่น่าเชื่อ มันยิ่งกว่าในหนัง ถ้าคุณเจอเห็นหนังผีเนี่ยนะ ชีวิตจริงเนี่ย มันไม่ได้เหมือนในหนัง มันยิ่งกว่านั้น ครับ คลิปนี้อาจจะต้องลาไปก่อน ผมต้องขอบคุณสถานที่ที่ผมมานั่งอยู่ตรงนี้ก็คือบ้านของทาง เป็นลูกที่มาจากเขาเรียกลูกติดผัวติดเมียเป็นบ้านของน้องเขา น้องซึ่งเขาเลี้ยงดูมาด้วยกันกับผม ตอนสมัยเด็กๆ พ่อเขามาแต่งงานกับแม่ผม ก็เลยมาอยู่บ้านน้องต้องขอบคุณสถานที่เขาอยู่ใกล้กับนิคมลำพูนนะครับ แล้วมีฉากหลังสวยด้วย เออ ก็เลยได้มีโอกาส อ้าวเอาน้องเข้ามาไหมอ่า มีหลานด้วย เรามีหลาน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 มาสวัสดีหน่อย
หลานน่ารัก
เอ้น้อง
หลานน่ารักสวัสดีค่ะ
น้องเบลแปลว่าอะไรครับ น้องเบลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า
หลานน่ารัก
เออแล้วก็น้องเบลนี่แปลว่าอะไร เป็นว่าอะไร แปลว่าอะไรลูก
อืม
ฮะ
แปลว่าอะไรน้องเบล
หาชื่อแปลว่าอะไร เบลอ่ะไม่รู้จักชื่อตัวเองเหรอ
ความหมาย
แปลว่าอะไร
รู้จัก
แปลว่าอะไรภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรคะ
เออมีหลานน่ารักด้วยมีวาสนา
ละขัง
เออแปลว่าระฆังอยู่ชั้นอะไรคะ
ปสี่ค่ะ
อ๋อปสี่ปสี่นี่
เออมีหลานน่ารัก
เรามีหลานด้วย เห็นไหม จากเดิมอยู่คนเดียว แล้วก็ปรากฏว่าโชคดีมากขึ้น มีคนมาดูแลผมนะครับ คุณพลวดีช่วยมาตัดผมให้ดูดีขึ้นนะครับ แล้วก็ดูแลตลอดแม้แต่เราจะอ้วกแม้แต่เราจะต้อง ท้องเสียเราปวดเมื่อยนวดให้หาอาหารให้กินทุกอย่างเลยช่วงนี้โชคดี โชคดีขึ้นมาตลอดผมแนะนำแล้วว่าจากความรักที่ต้องมีทัศนคติบวกนะครับ แล้วมันถึงเติบโตงดงามขึ้นเสมอ ก็แฮปปี้ขึ้นไหนพลวดีออกมาได้ช่างช่าง เอ
สวัสดีค่ะ
๊
อ่ กลัวกล้อง
ค่ะโอเคค่ะวันนี้คลิปลาไปก่อน
น่ารักมากหลานหลานหลานค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ลาไปก่อนค่ะขอบคุณเอออย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปจากเอเดนนะโมนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี
สวัสดีค่ะ